อ่ะพัวนี่ พี่
ต้องมาแห่งกินนะ
นี่ อ่ะเอาเบิดงาเลย เบิ่งครับ บักเบนครับ
ผมดูทั้งพี่กับคักด้วยนี่
มันต้อนเนาะ
อืม
แซ่บแดงจึ้งครึ่งเต็มต้น
หมากไม้ธรรมชาติแซ่บ หน่วยมันแดงงามเนาะมึงเนี่ย
เก็บแล้วหน่อยมัน
อืม แต่มามันหวาน
บักเบนครับ หน่วยสีแดง พอดีเป็นตาแซ่บเลยครับ มาเด้อครับกินส้มบักเบนนำกันครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาเก็บบักเบนน้ำกันเด้อมานี่
ถ้าพี่น้องมาหาบักเบน สุกและเด้บักเบนก็ได้ พุ่นน่ะแดงจังครึ่งอยู่พุ่น
นี่น่ะอุ้มมันนี่ดิ
พี่น้องเห็นบ่
พุ่นน่ะ แดงใจวายอยู่นี่
แม่งานนี่ค่ะแดงใจวายอยู่
มาพอดีบักเบนสุกพอดี
หวานดีเนาะตา
อืมหลายอยู่เด้
อืม
เก็บบักเบน
มันหวานพร้อมวะ
หวานต้นนี่
ครับสวัสดีครับพาพี่น้องมาเก็บบักเบนครับมื้อนี้ แพนด้าก็มาครับ
สวัสดีจ้า
ห่อแจ่วมานำด้วยนะ มาขึ้นมาเบิ่งเทิงสิครับ
แพนด้าวันนี้เอาแต่แจมากินกับบักเบนนี่ล่ะ
นับมากินแจว
เผลอได้บ่แพนด้า
จำได้บ่น้อครับบักเบนต้นนี้ เคยพามาเก็บปีกายนี่
เคยมาเก็บอยู่
นี่
เป็นหน่วยผู้ปีเนาะ
เป็นคู่ปีบักเบนต้นนี้ ฮอดฤดูเก็บแล้วมาโลด
อ่ะ ดึงเนี่ยดึงขึ้นไปนะ
หวานว่าข่อยว่าเป็นต้น
อารมณ์
บักเบนต้นนี้หวาน
เบิ่งครับ บักเบนครับ
ผมดูทั้งพี่กับคักด้วยนี่
มันต้อนเนาะ
อืม
แซ่บแดงจึ้งครึ่งเต็มต้น
หมากไม้ธรรมชาติแซ่บ
แล้วนะ
แพนด้าห่อแจ่วมากินนำครับ
นี่ เจ้าสูตรมั่วซั่ว
ว่าน้ำแพนด้าเนี่ยเผลอบ่ได้ดอกกับเจล
แต่เย็นน่ะยังกินบักนาวเสมอเลย
อืมแต่แซ่บจ้ะ
แซ่บอีหลีแหล้ว
เห็นบ่
เบิ่งครับเบิ่งหน่วยบักเบนครับ
มาเด้อไอ้น้องเอามาเก็บบักเบนน้ำกันเด้อ ลูกแดงใจวายอยู่พ่อน่ะ หลายแถบพ่อน่ะ
ใจมาเก็บน้ำแน่
มาให้มาหลายแถบ ยกมาเก็บเลยต่ำมีสูงมีมีตลอด
นี่สีนี่
โอ้โอ้น้ำมันก็ได้ฟ้าโพด
ใส่
นี่
น้ำก็คัก
เออสีนี่แซ่บ นี่ นี่
หน่วยมันแดงงามเนาะมึงเนี่ย
เก็บแล้วหน่อยมัน
อืม แต่มามันหวาน
นี่เลยละเอ้า น่าก็ได้คือกัน
หมากเชอรี่เมืองไทยครับ
มันต้องปิดให้มีอันใบมันหน่อยนึงมันยังคืองามๆตกแต่งพร้อม นี่ดู
นี่เด้ซุ่มกำลังเฮิมๆเนี่ยไปกินส้ม
นั่นละกับเจียว
ปาด
แซ่บ
นี่ต้องสีนี้
สุกคักแล้วมันใส่กับเจียวบ่แซ่บ
นี่งาเพิ่นใส่กับสีแล้วมันมาสิ
สีนี้
ต้นไม้ใหญ่เทิงๆ
อืม น้องเดมือผมว่าปิดกินเด้อ
มาถึงจังหวะมันสุกคัก เบิ่งงาใดก่อนซ้อน
เดี๋ยวสิขึ้นไปเก็บเทิงพู้นครับ
<laughs> มาขึ้นมาเก็บซอยกัน หลายแท้ มันยังแค้นละบ่
ทางหนึ่งแค้นบ่เป็นแหละครับ งานนี้ดกคัก
ดก เพราะสุกพร้อมกันเนาะ นั่นหน่วยมัน เอา
นี่น่าได้มาแล้ว น่าจะมานั่งกินผาข้างล่าง เดี๋ยวหาก่อน
บ่เก็บนำหมู่บ่
บ่นั่งกินอย่างเดียว
อิ่มซะก่อนจั่งไปเก็บเด้อ
<laughs> นี่ได้กับแจ่วมา
อุ้ยน้ำแข็งแต่นี่ตัวป่า แต่ก็ว่าน้ำ
ทันได้กินนำอยู่
แซ่บอยู่
จั่งสิซิมดอก
แต่แจ่วอยากเค็มๆเหรอ <laughs> น่าคือปรุงเค็มค่ะ อ่า
เอ๊ะเอ๊ะน้ำ ระวังน้ำเด้อ
บอกไผก็บอกบ่ขึ้นมันตัว
นี่ครับ มึงแน่มึงแน่ งานนี่ก็หลายครับ นี่ เพิ่นว่าเอาของคอโลดเพิ่นว่า
อืมต้องข้อรถ
เป็นได
ม่วนไว้เนาะมาเก็บบักเวน บรรยากาศก็เย็นดี
หมากเบ็นอันนี้สุกช่วงกลางเดือนกุมภาเนาะ
แม่น
วันที่สิบห้า
ช่วงเลาะๆกลางเดือนเริ่มสุกแล้ว
สุกซ้ำเก่าคุปีเลย
ซิมนำก่อนนะ ทันได้ซิมนำหมู่อยู่ อืม อืม หวานกกนี่
ต้นนี้หวานยังวะ
บางต้นก็มีแต่กระดูกเดะ บางต้นก็ฝาด
บ่มีเนื้อ
นั่นมีแต่ใน
มีแต่ในมัน
เป็นมันบ่มีเนื้อก็มีเป็นบางต้น
บางต้นแต่ในมัน
อ่ะ เบิดงาเลย
นั่นสิ เออ
เอ้า เก็บอยู่วันนี้
น่าคิดนะ
ต้องลงไปหานี่
นะอยากเก็บ ผู้ใดก็เฮ็ดเฮียลงมาเดี๋ยวบ่
โอ้ยเหี่ยวมือ
เดี๋ยวมันก็เหี่ยลงไปเรื่อยๆแหละ เต็มกำ มาเด้อครับ เดมือเขามาเก็บนำกัน
ฮึ เก็บบักเบนนำกันเด้อติ
แต่หน่วยดิบมันบ่ค่อยฝาดปานใดเด้กินกับแจ่ว
ห่วยเอาแต่น้อยดิบมันติสนะ
บ่มันกินกับแจ่วมันเข้ากันบ่
โอ้ค่ะ
มันเหมาะกับแจ่วเด้หน่วยดิบ
ต้นนี้ในก็บ่ค่อยหลายเนาะ
เหมือนกินอีหยังอะ
เอาแม่เอาไว้นะ
อู้ได้หลายอยู่เพื่อน
เครื่องกระตาเลยครับ
<laughs> ซีมมึงเด้ออยากซีม <laughs>
เนาะ
ไปขึ้นไปเก็บเอาอีกครับ ดีงานนี่มันกองเออ โอ้ขึ้นมาบัดไดกระน้ำกอหลัง
เรียกบ่อัน บ่เอามีดเลาะน้ำมันออก
นี่เด้งานนี่ครับเบิ่งเนี่ย เบิ่งงานนี่ครับ เต็มงาเลย
อ่า อ่อนเก็บนะ เดี๋ยวนะกอง อุ้ย งานนี่แห้งสุกคักเนาะ โอ้อดซ่อนเดียวอ่ะ
โอ้ หอยข้อโกงคนละตัวนี้เอา
งานนี้ก็ยังเหลือครับ พอดีเต็มตา ของยายพ้นสิเต็มตาแล้ว
หวาน
โอ้มุมทางหลังก็ยังอยู่ด้วยเลย
เหลืออยู่งานหนึ่งครับวันนี้เหลืออยู่แจนี่ นี่เด้ ได้มานี่
ใช่
ขึ้นไปรอบสองบางอย่างนี่ หลายเติบอยู่
มันคือเก็บใบมันมาหลาย
<laughs> มันจังเนียนเนาะจังแบบ ธรรมชาติ มีใบติดพร้อม เหลืองานนี่ครับวันนี้ กลัวสิได้เดี๋ยวสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งดอก
<laughs> ปีนกกไม้
<laughs> ปีนกกไม้ครับ ตอนเก็บแล้วพุ่นล่ะ ให้แพนด้าถ่ายตอนปีนกกไม้ลงไป อันนี้เด้มันเที่ยละ <sighs> ขาสั่น
เป็นยัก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 
ขาสั่นหัวตะเศร้า
มันก็จะหมักเสลี่เนี่ย
งาน เด้ เด้ เมืองนอกเพิ่นว่าหมากเชอรี่ครับ คล้ายๆกัน
มักเซอรี่
ต้นมันก็คล้ายๆกันเด้เดะ
แม่นบ่
มันมันหน่วยมันคล้ายๆไหม แต่ว่ารสชาติของบ่คือกันดอก
รสชาติส้มๆคือกัน
บ่
แต่บ่มีใน
มันฝาด มันฝาดอยู่บ่นะ
โอ้ของเขามันบ่มีใน
อืม อ่าพัวนี่ พี่
ต้องมาแห่งกินนะ
นี่ อ่าเอาเบิดงาเลย เป็นจั่งใดน้อครับ มักบ่ล่ะ คลิปเก็บหมากเบน คันมักก็ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อครับ กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ แชร์หลายๆเลยครับ กดติดตามให้พร้อมครับ
แช่ได้หลายเลยเดี๋ยวปีนกกไม้ปีน
ก็สิได้มีกำลังใจมาเนาะ กดแชร์หลายๆ ผู้ลางคนเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าคิดพ้อแต่น้อยเคยไปปีนกกเบนเพิ่นว่า สมัยตะกี้เนาะ มาเบิดแล้วงาน งาพี่บัดนี้เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่บักหลายเลยครับ
อีกยังหลายอยู่ตัวแดงครึ่งอยู่
หลายก็เก็บเอา
จิ้มแล้วแม่นบ่ด่า
อิ่มละฝาด
<laughs> แรกๆก็หวานหลังๆก็ฝาดบ่
กินน้ำเบิดหลายติกเลย
กินไม่ไหม้หวานลงจ่อยๆนะ
กินไปกินมากับฝาดปาก
เอาอยู่เทิงต้นไม้หมดตัว
อืม นี่ว้าวสีม่วง อ้าว โอ้มันเถี่ยนกจอ
กินนะ
นกจอมันเลย
นกกินก่อน
นี่
นกเป็นเจ้าถิ่นเนาะนกมากินก่อน
อืม
โอ้ยก็หากินคือเฮานี่ล่ะ
ก็หาเลือกกินต้นมันหวานคือคนนี่แหละ
นี่มาเบิ่งเบื้องหลังด้วยจ้า บ่าวแหงปีนกกไม้นึง
<laughs> ใจเย็น
ขาสั่นยอกๆนั่น
ต้นไม้สั้นนี่มันเป็นหยังได้ขาสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกเด้ ไปปีนกกบักเบน บ่เห็นเคยปีนแบบนี้บ่
ทุ่มทุนอีกดีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้ม ฮ่าฮ่า อืมพอแล้วล่ะ
ขาบ่ถึง
เอาเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ขาสั้น พี่
ได้หลายบ่
เครื่องกับตา
หลายอยู่
พี่
แต่อันแดงๆ
พี่ อ่ะ
มันได้มากิน
มาสรุปผลงานครับวันนี้
อันนี้แซ่บ
อ่ะแล้วละต้นนี่ก็ได้
ดี
ไหน
เด้
อีกตัวนี้บ่หลายปานใด
เด้บ่หลายปานใด
อันนี้บ่แซ่บ
เอามาเติมกัน <laughs> มันฝาดจังหน่อยครับตัวนี้
มาเติมกันตัว
ดีเบิ่ง ผลงานออกเป็น
ตอนแซ่บกับจิสีหลายๆ
เต็มตาเศร้าเศร้าเป็นสุวรรณเบิ่งได้มันอะตาสะวันบ่
มือนี่
เบิ่งสีมันงามไหม
นี่มีใบแขมพร้อมมันก็สีงาม พี่ต้องสีแดงๆนี่ สีแดงๆงามดี เออน้ำ
นะครับ อันนี้ตานี่อีกตาหนึ่งครับสองกระตาอันนี้หน่วยดิบครับ
ในดิบอันนี้เอาไปกินส้ม
เมียตำ
แม่น จังไดก็ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่มาเก็บบักเบนเดี๋ยวสิ ย่างเมื่อครับเดี๋ยวพาชมวิวเมื่อนำทางดอกวันนี้
มือนี่โอ้ นี่มันน่าบีบไว้ มันจังหวานหวาน
<laughs> จังหวานให้มันให้มันเทียบบ่ โอเคครับมา
เมื่อได้เทียมมันก็หวาน
ย่างเมียนำกันบาดนี้
อืม แบกกะ
อืม
แบกกระตากเบียนเมื่อที่สบาย
ความก้อนหิน เมียนำกันเด้อบาดนี้เมียตะลอกตะแลกเมียนำกัน
<laughs> แบกกระยังเบียนเมื่อ
ย่างแบบอันนี้เพื่อจะหอด
ไป
อืม
จังพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าก็สิพาพยายามมาหาของป่านี่แหละครับเริ่มมีแล้ว
มันเหนื่อย โอ้
อืม
ผักหวานก็เริ่มโป่งแล้ว
อืมผักหวานก็เริ่มโป่งแล้ว
ริ้ว ริ้ว
มื้อหน้าจังพาเพิ่นมาอีกเฮา
อืม
ไม่กินนั่นนี่
เอาก็ขอบคุณพี่คุณน้องเด้อหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงคู่ผู้คู่คนเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จังแบบเบิ่งบรรยากาศเนาะบัดนี้
<laughs>
บ๊ายบาย
เนาะจังจังเบิ่งบรรยากาศนำทางมาเออ
ย่างเมื่อ นี่เห็นแบบนี้หวานดี
ไปอันนี้
ปิดท้ายด้วยเก็บผักหวานครับแถมครับ
อืม
พากันมาเห็นต้นผักหวานอยู่ทางเมื่อครับ
เริ่มเริ่มแก่แล้วจ้ะ
มีตัวนี้วันแก่บันได นี่ยอดยังอ่อนๆครับตัวนี้
หอมอยู่ดิ พอหอมหวานก็ไม่เก็บ
เสียวไปเฮ็ดหยังก็เป็นน่ะ
เอาไปทอดใส่ไข่
ทอดใส่ไข่ก็แซ่บบ่
แม่นี่แม่เฮ็ดจะกินแซ่บอยู่ บ่เคยเฮ็ดเลยเห็นเลยแม่เฮ็ด มันแซ่บอยู่
นี่พ้นมาละ
อย่างรสมันเพิ่นว่า
นี่อันนี้อ่อนๆเลยนี่
เอา โอ้อันนี้
เออ
นี่เด็ดนี่มัน นี่นี่อ่อน
นี่อันนี้ยังอ่อน
นี่หัวแต่ปรุง โอ้
ปาด
นั่นล่ะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วล่ะ
ลายหนึ่ง ผลเนี้ยพ้นกันยังน่ะ
<laughs> นี่ นี่ตอนนี้ไปทอดใจใครแล้ว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมากัน งามอยู่นี่น่ะ
โอ้เดี๋ยวถอดหนึ่งพอดีแล้วนี่พี่ ใจกับแม่น
มีคนอยู่ มีอยู่
<laughs> นี่เดี๋ยวยังอยู่นี่
มีอยู่อยู่กระเป๋าล่ะ
<laughs> พูดนะอ่าบักลายหนึ่งเออเอาลำล่าง
อืม
เดี๋ยวไป อันนี้แถมครับแถมเก็บผักหวานเนาะมื้อหน้าจะสิมาใหม่
อืม
พุ่นจะพ่นเอา ถุงพลาสติกมาให้
เอามาสิ
ไป
เอามาใส่น้ำสิ เอาเล่ม เอาอันนี้ เล่มเอาทางเลย
จะไปทอดใส่ไข่เอาซั่นว่า
นี่อันนี้มาแถวกินแล้ว เดี๋ยวว่าจะใส่กันหรอ
เอาอยู่หันต้นหนึ่งพอเห็น เด้ไปได้เบิ่งฮอดเก็บผักหวานครับบัดนี้
แก่
ถ้า
แก่เบิด
ตอน
ไม่เคยโปงก่อนหมู่ผักหวานหม้องนี้อ่ะ
แม่ ไอ้แม่คือ เอาไปทอดใส่ไข่เริ่มกินได้แล้วนะ
อืมมากินอ่ะ
เอาไปเล่นทอดใส่ไข่ ปูถุงใหญ่
พูดนะ ไปจะพ้อกันมื้อหน้าครับบัดนี้พ้อกันมื้อหน้าอีหลีบัดนี้
อาจารย์อยู่ไหนดีอันนี้มาเห็นครับ
อืม
งาม นั่นน่ะ